เวลานี้ค่ายรถจีนไม่ต่ำกว่า 4 เจ้าสนใจที่จะลงทุนสร้างโรงงานผลิตในไทยอย่างคับคั่ง โปรดสังเกตว่าข่าวของค่ายรถจีนที่จะลงหลักปักฐานในเมืองไทยนั้น ส่วนใหญ่ล้วนมีความคิดที่จะสร้างโรงงานด้วยตนเองมากกว่าที่จะไปว่าจ้างผู้ผลิตตามแผนการดั้งเดิม คงจะเป็นเพราะว่าการสร้าง Facility ด้วยตนเองนั้น มีผลดีในระยะยาวมากกว่า เพียงแต่ว่าใครจะกล้าลงทุนมากน้อยแค่ไหน ก็ว่ากันตามแรงเงินและแรงศรัทธาเท่านั้น และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกแบรนด์นี้กันอีกรอบหนึ่งก็คือแบรนด์ Chery Automobile หากตามข่าวจากคลิปกันก่อนอย่างต่อเนื่องจะพบว่า Chery ได้ว่าจ้างโรงงานในท้องถิ่นให้ผลิตรถยนต์ Chery ในมาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่ขณะเดียวกันทาง Chery Automobile ก็ยังยืนยันว่า ยังมีนโยบายสนับสนุนการลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยด้วยเช่นกัน เราจึงขอเรียนแจ้งให้ทราบดังนี้ คุณแจ็คกี้คูโอ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด Chery แห่งประเทศไทยยืนยันว่า ตลาดรถยนต์เมืองไทยเป็นตลาดสำคัญของโลก และเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่ทาง Chery ให้ความสำคัญที่สุด โดยทางบริษัทได้รับคำแนะนำแนวทางการสร้างเขตอุตสาหกรรมของรัฐบาลเมืองไทย ทั้งนี้หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ทางบริษัทจะประกาศแผนงานอย่างเป็นทางการอีกไม่นานนัก ประเด็นที่สำคัญให้พึงทราบก็คือ ถึงแม้ว่าทางอินโดนีเซียและมาเลเซียรับผิดชอบการผลิตรถยนต์ Chery แล้ว แต่ก็ยังมีความแตกต่างของการบริโภครถยนต์ในแต่ละประเทศ ยกตัวอย่าง ลูกค้าชาวไทยให้ความสนใจรถยนต์ BEV มากกว่าลูกค้าในประเทศมาเลเซีย รวมถึงข้อได้เปรียบด้านเทคโนโลยี ต้นทุนการผลิต ประสิทธิภาพของโรงงานแต่ละโรงงานที่แตกต่างกัน ดังนั้น Chery จึงเล็งเห็นศักยภาพการเข้าถึงประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของการใช้ทรัพยากร ในการผลิตรถยนต์ตามความต้องการของแต่ละประเทศอย่างแท้จริง และเมื่อเราปะติดปะต่อข่าวรถยนต์ Chery ตามสื่อรถยนต์ชั้นนำของเมืองไทย ก็พอจับแนวทางว่าความคาดหวังของ Chery ต่อตลาดเมืองไทยก็มีไม่น้อยเลย เราจะมาดูกันว่าศักยภาพของ Chery ในตอนนี้ในตลาดอาเซียนเป็นเช่นไร และมีแนวโน้มหรือภาพสะท้อนบางอย่างที่ทำให้ Chery สามารถพุ่งทะยานขึ้นอันดับต้นๆ ในตลาดรถ EV เมืองไทยได้หรือไม่ ณ ขณะนี้นะครับ รถยนต์ Chery ที่ขายดีมากในตลาดอาเซียนที่คนไทยผิดคาดแน่นอนก็คือ Chery Omoda 5 ในตลาดอินโดนีเซีย กล่าวคือ ยอดขายรถยนต์ Chery Omoda 5 ในอินโดนั้นปังปุริเย่สุดๆ เดือนเมษายน 2023 สามารถขายได้ 408 คัน เดือนพฤษภาคม 2023 ขายได้ 477 คัน เรียกได้ว่ายอดขายสามารถเกาะกลุ่มไปกับแบรนด์รถยนต์ BSUV ขนาดห้องโดยสาร Family Size นั่งได้ 5 คนสบายๆกันไปได้ คือถึงยอดขายมันไม่ติดอันดับ top 3 แต่ยอดขายของมันก็ไล่บี้แบรนด์รถเกาหลีอย่างฮุนไดได้อย่างน่ากลัวมาก ทั้งที่ขนาดของแบรนด์และสเกลการลงทุนของ Chery ในอินโดนีเซีย แพ้ฮุนไดไปเยอะมาก กรณีนี้น่าศึกษาก็คือ Chery วางนโยบายระดับราคาให้ไปชนกับเกาหลีและญี่ปุ่น อาจจะวางราคาไว้ต่ำกว่าพวกสองสัญชาตินิดหน่อย แต่อาศัยกลยุทธ์ในการอัปเกรดด้านสมรรถนะขุมพลัง และอุปกรณ์มาตรฐานให้เหนือชั้นกว่าคู่แข่ง แทนที่จะลดราคาตัวรถให้ต่ำลงไปเหมือนกับแบรนด์จีนอื่นๆ โดยทิศทางการทำราคาของ Chery Omoda 5 นั้น จะเป็นอย่างนี้ทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยด้วย Chery Omoda 5 จึงกลายเป็นรถที่สำเร็จที่สุดในตลาดอาเซียนวันนี้ และจะส่งผลความสำเร็จต่อตลาดเมืองไทยด้วยเช่นกัน ในเบื้องต้นนั้น Chery Thailand จะเตรียมลุยรถ EV คันแรกด้วย Chery Omoda 5 EV หรือมาในชื่อ Chery Omoda 5 Equa ให้ความแรงมากถึง 224 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด 450 กิโลเมตร แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าทางบริษัทจะนำเข้าจากจีนภายใต้ FTA 0% เข้ามาเมื่อไหร่ เป็นไปได้ว่า Chery และรวมถึงแบรนด์รถจีนอื่นๆ ที่ตั้งโรงงานในไทยในอนาคตนั้น อาจจะไม่ได้รับเงินสนับสนุน subsidy จากรัฐบาลไทย แต่น่าจะมีการตั้งราคาจำหน่ายให้สมเหตุสมผลตั้งแต่แรก แม้ไม่ได้รับส่วนลดจากรัฐบาลไทย ซึ่งทำให้นึกถึงสมัย MG ZS EV กล้าเปิดตัวในไทยปี 2019 ในราคาที่แจ่มว้าวมาก สำหรับกลยุทธ์ของ Chery ในระดับโลกนั้น ยังถือว่ามีความน่าสนใจต่อตลาดเมืองไทย ก็คือ พวกเขาพยายามผลักดันซีรีส์รถภายใต้ตระกูลชื่อว่า Jaecoo ให้ไปสู่ระดับสากล เคียงคู่กับรถซีรีส์ Omoda โดยชื่อ Jaecoo จะเป็นชื่อรุ่นแนว Stylish SUV ทรงกล่องที่มีอิทธิพลดีไซน์มาจาก Range Rover ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Chery ถึงกล้ามากที่จะนำดีไซน์บางอย่างจาก Range Rover มาประยุกต์ใช้ เหตุผลก็คือ Chery ในจีนร่วมมือกันกับ Jaguar Land Rover เพื่อร่วมกันผลิตรถยนต์ Land Rover Range Rover และ Jaguar ในประเทศจีน จากความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้อาจทำให้ Jaguar Land Rover ยินยอมให้ Chery สามารถนำดีไซน์บางอย่างไปประยุกต์ใช้กับรถยนต์ตนเองได้ Jaecoo 7 จึงเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้มีการนำดีไซน์จาก Range Rover มาประยุกต์ แต่ว่าใช้แพลตฟอร์มร่วมกันกับ Omoda 5 ขนาดตัวถังประมาณ Corolla Cross แต่มีการออกแบบภายนอกทรงกล่องที่เรียบง่ายสวยงาม ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารจะแจ่มว้าวมากที่สุด เพราะมีกลิ่นอายความพรีเมียมสูงมากในแบบ SUV ถึกๆหรูๆ เชื่อว่าในอนาคต Jaecoo 7 จะมีเวอร์ชัน EV ที่จะมีสิทธิ์ทำตลาดในไทยด้วยเหมือนกัน เพราะจุดขายของมันก็คือ SUV ทรงกล่องขนาด C segment Stylish แทบจะไม่มีใครทำตลาดในไทยเท่าไหร่นัก และคันที่สามารถช่วยสร้างความแตกต่างให้แก่แบรนด์ Chery ได้ และจะมีสิทธิ์ที่ลุยทำตลาดในเมืองไทยในอนาคตได้ด้วยความแตกต่าง นั่นก็คือ Chery iCar Series Chery iCar จะเป็นกลุ่มรถยนต์แบรนด์ EV ที่แยกต่างหากจากพื้นฐานรถน้ำมัน ภายใต้การวิจัยแนวใหม่ของ Chery และรถในกลุ่ม iCar แต่ละรุ่นก็มีโอกาสทำตลาดในไทยสูงมากๆถึงมากที่สุด โดยรถยนต์ในกลุ่ม iCar EV จะมีมากถึง 7 รุ่นด้วยกัน Chery iCar 03 เป็นรถยนต์คันแรกในซีรีส์ใหม่นี้ แตกต่างด้วยรถ EV ในสไตล์ SUV ทรงจี๊ปแบบเหลี่ยมๆ ดีไซน์ล้ำสมัย แต่ขนาดของรถจะเป็นขนาด C segment size วางราคาจำหน่ายในจีนไว้ประมาณ 730,000 บาทในเริ่มต้น หากนำเข้าผ่าน FTA ไทยจีนก็อาจจะมีราคาจำหน่ายประมาณ 900,000 บาทปริมๆล้านบาท หรือ 1 ล้านบาทต้นได้ Chery iCar 03 เริ่มผลิตในจีนแล้ว ด้วยขนาดตัวถังความยาว 4,371 มิลลิเมตร กว้าง 1,909 มิลลิเมตร สูง 1,709 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร วางตำแหน่งเป็น EV All-Roader เชื่อว่าทิศทางของ Chery Thailand อาจจะมั่นใจในแผนการของบริษัทแม่แล้วก็เป็นไปได้ อย่างน้อยบริษัทแม่ในจีนก็รุกคืบเรื่องโปรเจกต์รถ EV หลายตัวเป็นอย่างมาก มากกว่าแบรนด์จีนบางค่ายอีก และเชื่อว่าการเลือกสินค้ามาทำตลาดในไทย จะต้องเลือกจากความแตกต่าง และความถนัดที่ Chery เป็นแน่นอน นั่นก็คือ Stylish SUV ที่มีดีไซน์ที่แตกต่าง และ SUV ทรงกล่องที่อ้างอิงจากอิทธิพลของ SUV หรู ทุกคนคิดเห็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์ด้านล่างครับ